อ่าสวัสดีครับท่านผู้ชมครับ วันนี้เราจะมาเปลี่ยน กระจกกัน จากของเดิมนี่นะครับของเดิมจะเป็นแบบนี้ ของรถตู้จะเป็นแบบ ปรับมือ มือ นี่ครับทีนี้เราจะมาเปลี่ยนเป็นไฟฟ้า เป็นเป็นตัวปรับไฟฟ้า ตัวนี้ นะครับ เนี่ยเดี๋ยวอันนี้อันนี้ อันนี้กดพับได้ ประมาณนี้ เนี่ย นะครับ กดพับ กดออกได้ ตัวนี้ ตัวนี้ปรับเป็นฝั่งซ้าย ปรับเนื้อกระจก เนื้อกระจกนะครับ อันนี้ออกเห็นไหม นี่ปรับเข้า นี่ปรับลง นี่ปรับขึ้น โอเค เนื้อเปลี่ยนเป็นฝั่งขวา ขวาก็ออกเห็นไหมดูกระจกครับ เข้า ขึ้น ลง โอเค ได้ทีนี้เรามาดูสายไฟกัน สายไฟมันจะมีทั้งหมดกี่สายเนี่ย ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสาย ครับเลือกเก้าสายครับสองสายแรก สองสายแรกตรงนี้สองสายแรกเส้นสองเส้นที่ผมต่อ สองสายแรกเนี่ยจะเป็นสายตัวพับกระจก ตัวพับกระจกตัวเนี้ย นะ สองสายแรก เออ ส่วนสายที่สามที่สี่ จะเป็นไฟบวกกับลบที่สามนี่บวกที่สี่นี่ลบ ครับ ไฟลบบวกลบตัวนี้ไฟเข้า นะไฟเข้ามา ส่วน หนึ่ง สายหนึ่งเนี่ยสายที่สี่ที่ที่ห้าที่ห้า ที่ห้านี้เป็นกาว สายกาวร่วม สายกาวร่วมตัว เนื้อกระจก นะครับ หนึ่ง คือสายที่ห้า หนึ่งสองสามสี่ห้าเนี่ยสายที่ห้าเนี่ยคือกาวร่วม ร่วมตัวพับกระจกซ้ายขวาต้องใช้ร่วมกันนะครับ แต่ตัวปรับเนื้อกระจกอ่ะต้องใช้ร่วมกันเห็นไหม สรุปแล้วตรงนี้ตรงนี้ต้องสองสาย สองสายสายกาวร่วมมาจำตรงนี้ แล้วก็ ตัวนี้ หกกับเจ็ดคือสองกับสามเนี่ย จะเป็นกระจกฝั่งซ้าย ฝั่งซ้ายเนี่ย แปดกับเก้า ฝั่งขวา ใช่ไหมส่วน ส่วน แปดกับเก้าสองสายนี้เราต้องมาสลับเอานะครับ ว่าปรับให้มันให้ปรับให้มันสมมติว่าเรากดลงแล้วมันขึ้นพอกดขึ้นแล้วมันลงอย่างเงี้ย กดซ้ายไปขวากดขวาไปซ้ายเราต้องมาสลับเอาเองครับต้องมาไล่สลับเอา โอเคนะครับ เนี่ยอย่างเงี้ย เนี่ย แล้วก็ มีอะไรอีกอะ แล้วก็ส่วนสายของ สายของอันนี้สายของตัวนี้ จะมีอยู่เจ็ดสาย ตัวนี้จะมีตัวนี้มันจะมีไฟเลี้ยวอยู่ด้วย ตัวนี้จะสองสายนี่เป็นไฟเลี้ยว สายไฟเลี้ยวไฟเลี้ยวด้านหลังนี่นะครับ นี่นะ ไฟเลี้ยวตัวนี้ ดูนะครับ เนี่ย ไฟเลี้ยวเราก็ไปจ้ำที่สายไฟเลี้ยวเลยที่รถ เราไม่ต้องมาใส่ตรงสวิตช์ โอเคครับ แล้วอะไรอีกอะ ก็ไม่มีอะไรละ สาย ส่วนสายที่ สายที่เนี่ยสายที่ออกมาจาก กระจกนี่เราต้องไปไล่เอาเองครับ ว่าอันไหนเป็นอันไหน ต้องไปค่อยๆไล่เอา บางทีมันก็มาไม่เหมือนกันครับเนี่ยผมมาไล่แล้วมาจดเอาเนี่ย ใช่ไหมอย่างเช่นอันเนี้ยก็สายบวก อันนี้สายไฟลบอย่างเงี้ย ฮะอันนี้สายบวก ไม่ใช่ ฮะ นี่เป็นไฟเลี้ยวอ่ะบวกลบเราก็ต้องมาไล่เอา ใช่ไหมที่เหลือก็เป็น ที่เหลือก็เป็นอะไร เป็นเนื้อกระจก เนื้อกระจกสามสายสามสายเนื้อกระจกสองสายก็จะเป็นตัวพับกระจก ทั้งหมดมีเจ็ดสาย อันนี้เราต้องไปไล่เอาเองครับว่าอันไหนเป็นอันไหน ครับส่วนตัวนี้ก็ตามนี้เลยครับ นะ มีเก้าเส้นมีเก้าสายหนึ่งสองคือพับกระจก สามสี่ คือไฟเข้า สามบวกสี่ลบเงี้ย ฮะ ห้าหกเจ็ดแปดเก้านี่คือตัวเนื้อกระจก ส่วน ตัวพับกระจกมันจะมีมีจะมีกาวร่วมด้วยกันโดยเส้นหนึ่ง กาวร่วมด้วยกันเส้นหนึ่งคือเส้นที่ อะไรก็ต้องไปหาเอาเองครับเพราะมันบอกไม่ได้ในนี้ เพราะมันต้องมาไล่เอาเหมือนกันส่วนของตัวนี้จะเป็นสายสี สายสี กาวร่วม จะเป็นสายสีขาวครับนี่สายสีขาว สายสีขาวสองสายเนี่ย เนี่ยสองสายเนี่ย เราต้องมาต่อต่อตรงขั้วลบ ของขั้วลบตรงสวิตช์ร่วมกัน เห็นไหมครับ ขั้วลบก็คือสายที่สี่ สายที่สี่ตัวนี้มาตามด้วยกันเลย สายขาวเนี่ยนะครับเฉพาะตัวนี้นะครับตัวอื่นผมไม่มั่นใจ ส่วนบวก ลบของเนื้อกระจกจ้ำรวมกัน ที่เหลืออีกสี่เส้น ใช่ไหม สี่เส้นหมายถึงข้างละสองเส้นน่ะ เราก็มาไล่หาเอาอันไหนขึ้นอันไหนลง ประมาณนี้ครับ ฮะ อย่างนี้ก็ปรับ ปรับขึ้นกระจกได้นี่ปรับพับกระจก เห็นไหมพับนี่พับนี่ต่อจ้ำรวมกันเลยนะครับซ้ายขวาจ้ำรวมกันเลย ส่วนตัวปรับเนื้อกระจกนี่ เราต้องไปไล่หาอะไรเนี่ยอันนี้ทางขวาเห็นไหม อาร์ นี่ขวา เนื้อกระจกให้ปรับออก ปรับเข้า ปรับขึ้นปรับลงอย่างเงี้ยครับ ตอนนี้ซ้าย ซ้ายก็เราก็มาดูมาดูที่เนื้อกระจกกัน นะ อันนี้ออก อันนี้เข้า อันนี้ขึ้นอันนี้ลง โอเคนะครับ เนี่ยครับ สวิตช์ก็มีแค่นี้ เนี่ย จะมีอยู่เก้า มันจะมีจะมีอยู่เก้าเส้นน่ะ ก็สายเนี่ยสายที่หนึ่งกับสายที่สองคือผมเขียนไว้ศูนย์กับหนึ่งเนี่ยคือพับกระจก ผมมาไว้แล้วสี่สามกับสี่ สามบวกไฟบวกสี่คือไฟลบ เข้าใจนะครับ ห้า ห้าตัวนี้ตัวคือหมายเลขหนึ่งเนี่ยเส้นที่ห้าคือหมายเลขหนึ่งก็มาโฟกัสตัวเนี้ยจะเป็น จะเป็นกาวร่วมสำหรับปรับเนื้อกระจกสองข้าง หกเจ็ดหกเจ็ดเนี่ยคือปรับเนื้อกระจกเราต้องไปสลับสายเอาเองกันครับ แปดเก้านี่ก็เหมือนกัน เราก็ต้องไปสลับสายขึ้นลงซ้ายขวาเอา ที่แน่ๆคือกาวเรามาใช้รวมกันคือหมายเลขหนึ่งเนี่ยเส้นที่ห้า กาว ครับสวิตช์ตัวนี้ โอเคนะครับ โอเคครับขอบคุณมากครับ เดี๋ยวเราไปดูตอนติดตั้งกันเป็นยังไง